เนี่ยผัวเขาจังไดยังหูว่า เขาเห็น มันมา หาแต่ลูก มาเอาแต่เด็กน้อย
มันคิดถึงลูกมัน มันสิพาไปหาย่า
มึงบ่ได้เฮียนติ
บ่ได้เรียน โอ้ย เรียนไปเฮ็ดหยัง เรียนแล้วยังบ่เห็นมีหยังดีขึ้นเลย
แม่ เฮียนอันนี้บ่แม่นของดีนะ
โอ้ย
อย่าว่าของดี เฮียนนี่ผัวฮักผัวหยังนี่
เขายังบ่เคยเรียนเล
แม
ย
่
พ่อใหญ่เลียงนี่ไปมั่วอีกแล้ว
บ้านเฮาก็เฮียนคนหนึ่งล่ะ
ไผ ไผเรียน
นะ
ไผเรียน ไผ
ทั้งบนทั้งเป็นออกบน แต่ ไปบ่งที่เขาบ่ได้เขาขายเอา
เรียนบ่เป็นดอก บ่เคยเรียน บ่รู้
มึงไม่ได้เรียนนี่หลีติ
เอ้า โอ้ย
เตี้ย
บ่
มันมัน มันมาอยู่เฮ็ดกับลูกเนี่ยมันจังไดกันมันมันผู้ใดมันคนใด
โอ้ย มันบ่มีหยังดอก โอ้ย เว้าคิดไปไกลทั่วเนาะพ่อเนาะ
โอ้มันของดีนะเรียนเนี่ย แต่ลำบ่ได้อะ เป็นปอบเป็นกาเป็นเป็นทั่วไปแล้ว
โอ้ย
มันของดี
โอ้ย
แต่ก่อนเห็นเขาเรียนหลายอยู่พวกผู้ยิ่งอ่ะ
โอ้ย พ่อเอ้ยเขาอะ
สมัยแต่ก่อนนะ
บ่เรียนดอก แค่เลี้ยงเด็กน้อยเขาก็เหนื่อยละ เขาบ่มีเวลาไปเรียนอิหยังดอก
แม่ กูว่าจะมึงที่ ไปเฮียนมาที่
ไปเรียนอิหยัง
บ่เห็นลูกเขยเขา แต่ลูกเขาไปบ้านย่านดอก
เขาก็พาไปหาแม่ที่เขาบ่ไปน่ะ เพราะว่าเขาอะ
เขาบ่เอาแม่ไปนำจักเที่ยเดียวนี่
บ่แม่นแบงค์บ่ให้เขาไป เขาไป แต่เขาบ่ไป
ฮะ
เขาบ่ไป บ่แม่นว่าแบงค์บ่ให้ไปเดะ
แม่นคนใดมามาเขาลูกกัน
โอ๊ย
หรือมันคนอยู่บ้านนี้นะ
อยู่บ้านนี้หยังมันบ่มีหยังดอก สตางค์สแตมป์มันตีกันแล้วมันร้องไห้
เขามาเขาเด็กน้อย
มันบ่มีไผเข้าเด็กน้อยดอก เด็กน้อยมันบ่เป็นหยังดอก
มันมันก็เป็นทุกเที่ยงตัวมันก็
มันร้องไห้เป็นปกติ มันตีกันเด็กน้อย
มันก็เข้ามาทุกมัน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 ก็เป็นได้อีนั่นเดียวนี่
<laughs> ก็สตางค์มันขี้แง มันก็ร้องไห้อยู่คนเดียวตั่ว โอ้ย คิดไปไกลเนาะ
กูว่าแต่มึงสิเป็นไปแบบนั้นที่
โอ้ย
เขาบ่มากันจังเขาบ่ยังเขาเขาสิ
เขาบ่ได้บังคับให้แบงค์มันมาเดะนี่ มันมาของมันเองนะเนี่ย โอ้ย พ่อใหญ่เลียงนี่ไปใหญ่ละ
บ่ได้ถามมึงอีกเที่ยมันจังไดกัน
ไปถามแบงค์ไปถามแบงค์
นะ
ไปถามแบงค์เอา ถามบักแบงค์เอา เดี๋ยวจะให้บักแบงค์เว้าให้ฟัง ว่าเป็นหยังเขาคือบ่ไป
บ่เห็นทางนี้ไปน้ำหนองเดี๋ยวนี้
ก็นั่นแหละเดี๋ยวจะเว้าให้ฟังเดี๋ยวจะให้แบงค์เว้าให้ฟัง
เขาบ่ชวนไปอีกเที่ย
คือบ่แม่นเขาบ่ชวนเขาบ่ไป เพราะว่าเพิ่นน่ะ ลูกเพิ่นมา
เห็นลูกมันเป็น
ลูกเพิ่นมาหลายคน
มา
เขาบ่
เห็นลูกมาอยู่นี่มันก็มันก็มามาเข้าใจอีนั่นล่ะอีคนละ
โอ้ย โอ้ ยพ่อใหญ่เลียงไปใหญ่
คนที่สองล่ะ